สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้า กลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะพี่น้อง มามื้อนี้ก็เอาไก่มายั่วเนาะค่ะเนาะ <laughs> กำลังเฮ็ดไก่ค่ะ สามีซื้อไก่มาตัวหนึ่งก็เลยเพิ่นว่า Ammy อยากเฮ็ดหยังกิน ก็เฮ็ดโลด เพิ่นว่า Ammy ก็เลยอบค่ะ อบก็ใส่เครื่องเทศ หมักกระเทียม หมักซอสรสดีของเฮานี่แหละค่ะเนาะ แล้วก็สิเฮ็ดให้เพิ่นก็คือไก่ย่างนะแม่ค่ะ แต่ว่า Ammy ก็หมักซอสหมักอีหยังบ้านเพิ่น แล้วก็สิกินกับสลัดค่ะ เพิ่นกินอกไก่เนาะค่ะ <laughs> ไก่ตัวหนึ่งสามีสิกินแต่อกค่ะ ส่วนอันนี้เป็นของ Ammy ทั้งหมด เพราะว่าเพิ่นบ่กินค่ะ พวกหนังพวกอันนี้เนาะ โอ้ กินยากหลาย ของเฮานะแซ่บๆ เนาะค่ะ กินหนังย่างกรอบๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ เขาเจ้ากินบ่คือเฮาค่ะ แต่ว่าก็ง่ายค่ะ ไก่ตัวหนึ่งก็ให้สามีสองตอน นอกนั้นก็เป็นของเฮา <laughs> ถืกใจคนนั้น <laughs> คนมักกินเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ อ่ะ นี่จั่งมาเบิ่งตอน Ammy ย่างสุกเนาะว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็สิพาเพื่อนๆ ไปเก็บผักเก็บหญ้าคือเก่าค่ะ ไปเบิ่งนำกันเนาะว่า Ammy สิได้หยังพาพี่น้องเบิ่ง โอเค ไปกันเลยจ้า จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็อากาศดีคือเก่าค่ะพี่น้อง อ่อน ซักผ้าตากผ้าคือเก่าค่ะ เวียกงาน Ammy เดี๋ยวสิพาไปเก็บผักพี่น้องบัดนี้ อ้าย บรรยากาศก็จั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง หน้าหนาว เก็บผักหลังจากที่เคยพาไปเบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเก็บผักพี่น้อง โอ้ย ป๊าด กระถิน Ammy เหี่ยวเบิดพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ หมากอ่อนๆ นี่ เหี่ยวกรอบจั่งซี้เลยค่ะ มันหนาวแฮง แต่ว่ามื้อนี้มีแดด มันก็เลยเบิ่งค่ะ ดอกมันก็พอกินได้อยู่จ้ะพี่น้อง เหี่ยวเบิด ว้าย ฮ้อนอยู่เด้จ้ะมื้อนี้ พามาเบิ่งบรอกโคลี อ่ะ เก็บอันนี้ออกก่อน เอาฮ่มออกก่อนพี่น้อง ให้ผักรับแสงแดด โอ้ นี่ค่ะ ผักหอมก็ยังคือเก่าค่ะพี่น้อง สองต้นนี่แพงแฮงค่ะ แพงไว้กิน กินทีละหน่อย <laughs> ส่วนกระเทียมก็บ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้อง เอาอันมาปลูกจั่งซี้ เป็นต้นจั่งซี้ แต่ว่าต้นหอมเบิ่งพี่น้อง นี่ อันนี้ Ammy กินหัวเขาแล้วเนาะ ซื้อหอมหัวใหญ่กินหัวแล้ว เอาแกนมันไว้พี่น้อง ก็เลยเอามาปลูกต่อ มันก็เกิดอยู่เด้จ้ะ เบิ่งจ้ะ พุ้น งามหลายพี่น้องนี่ ยอดอวบๆ เลย สิได้กินใบแน่ กินหัวนี่ล่ะ สามสี่ต้น แล้วก็ในกระถางทางนั้นอีก มีมา เบลล่า น้องเบลล่าเนาะค่ะ มาแล้วได้ยินเสียงคน เดี๋ยวสิพามาเก็บอันนี้ พี่น้อง บรอกโคลีมื้อนี้เบิ่งค่ะ มันตัวป่วนมาแล้ว ตัวป่วนมาแล้ว นี่มา ทำอะไร เบิ่งแหน่ <laughs> มาหาเฮานี่ เจ้า เอ้า นี่ดีกว่า มันไปถูๆ ไถๆ ในอันแถวต้นไม้นั่นล่ะ <laughs> เล่นอีหยังนั่นน่ะ ส่วนบรอกโคลีสีอันนี้ Ammy ได้เก็บไปรอบนึงแล้วพี่น้อง บรอกโคลีสีม่วง บัดนี้เบิ่งค่ะ มันกำลังอันออกมาใหม่นี่ หัวน้อยๆ นี่ ทางนี้ตัดไปเบิดแล้วพี่น้อง นี่แหละ เบิ่งค่ะนี่ <laughs> ดอกต่อนิ้วมือนี่พี่น้องนี่ เอ้ย เอาไว้นี่แหละ เออ ทำอะไร ตัวกวน เจ้า ถู อันยามเฮานั่งอยู่มานั่งถูดากคน <laughs> อ่ะ มาเก็บผัก อย่าเว้าหลายเนาะ Ammy โอ้ย ลีลาจักหน่อยพี่น้อง ผักอันนี้ตัดไปแล้วมันสิบ่เกิดอีก คืออันบรอกโคลีอันหัวเขียว อันเขียวเข้มเด้อค่ะ อันนี้กะหล่ำดอกเนาะ เขาเอิ้นเนาะ อันส่วนบรอกโคลีเนี่ยมันสิเกิดค่ะ แขนงอีกแม่จ้ะ คือ Ammy ปลูกแต่ก่อนนั่นแหม ปลูกปีก่อนนั่น มันสิเกิดแขนง ส่วนอันนี้ตัดแล้วบ่เกิดอีกพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจังไดนี่ โอ้ย ซอยแน่พี่น้อง ซอยแน่ มือเดียว โอ้ย เดี๋ยว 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 ต้องลุ้น โอ้ย ได้บ่ ได้บ่ ต้องได้ เบิ่งพี่น้อง ได้แล้ว เอ้า ว่าได้มันคือบ่ได้ นี่ ได้แล้วค่ะพี่น้อง หว่าน หัวงามว่าซั่น มื้อนี้สิเก็บสองหัวได้จ้ะ โอ้ย อันนี้เอาไว้ให้ไก่ โอ้ย มา มา มาเก็บทางนี้อีกพี่น้อง โอ้ย สิลื่น ลื่นน้ำหมอกพี่น้อง หมอกก็ลง ส่วนหัวนี่ยังน้อยคือเก่า เอาไว้นั่นล่ะ หัวนี่งาม งามหลายพี่น้อง อ้าย เดี๋ยวสิตัดเลย ตัดจังใดล่ะบัดนี้ โอ้ย ทุลักทุเลเนาะจ้ะพี่น้อง ตามสภาพที่เห็น โอ้ย นี่ งาม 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 โอเค ได้แล้วพี่น้อง กับข้าวเฮา ไปกินกับไก่อบเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งได้สองต้น เอาสองหัวค่ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ ปั่นกันคนละหัวกับแม่ย่า โอ้ ปีนี้ได้สามต้นนี่ละค่ะ กะอันดอกกะหล่ำ อ่ะ จั่งไปเบิ่งไก่อบนำกันพี่น้อง แล้วกะ Ammy ก็สิไปต้ม แล้วก็เป็นเครื่องเคียงเนาะจ้ะเนาะ จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ไก่ของ Ammy ก็สุกแล้วเนาะจ้าเบิ่งจ้า สีก็สิออกใหม่ๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ารับรองแซ่บอีหลีค่ะ มาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันเบิ่งค่ะ ตอนนี้ไหม้คัก <laughs> ส่วนของสามีเอาไว้ทีหลังค่ะพี่น้องจ้ะอ่ะแล้วก็ Ammy ก็ได้เฮ็ดอาหาร เขาเอิ้นอีหยังเรียกน้ำย่อยเนาะค่ะเนาะนี่ละค่ะก็สิมีซ้ำนี่ค่ะมื้อนี้ มาจ้ะตอนนี้ก็กินกันไปยาวๆเนาะจ้ะเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า